หลังจากนี้คุณสองคนจะถือว่าเป็นผู้ล้มละลายนะครับ
นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าเศรษฐีตกอับคนรวยมาเล่นขายของแบบเนี้ยยังไงก็ไม่รุ่งหรอกฉันเห็นพวกแกขายตามสั่งแบบนี้ก็อดสงสารไม่ได้ไม่รู้ว่าจะพอจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่บ้านหรือเปล่า
สวัสดีครับผมเป็นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ผมได้รับหมายศาลแจ้งให้มายึดทรัพย์สินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพวกคุณ เนื่องจากบริษัทของคุณล้มละลาย ผมขออนุญาตนะครับ
ไม่เป็นไรนะอ้อม ไม่เป็นไร
เราว่าเราตามเข้าไปดูกันก่อนเถอะ
คุณครับ จำเป็นต้องขนของออกไปหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ ดูจากหนี้สินของคุณแล้ว ขนออกไปหมดบ้านก็ยังจ่ายหนี้ทั้งหมดของคุณไม่พอ ส่วนบ้านหลังนี้เราจะนำไปขายทอดตลาด ถ้ามีคนมาซื้อแล้วคุณสองคนต้องย้ายออกจากบ้านนี้ทันทีนะครับ ผมขอกุญแจรถของคุณสองคนด้วยนะครับ
รถด้วยเหรอครับ
งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ้อมขอโทษ ที่ทำให้เป็นแบบนี้
ไม่ต้องขอโทษหรอกอ้อม ถึงเราจะไม่เหลืออะไรแล้ว แต่เรายังเริ่มต้นใหม่ได้นะ ขอแค่อย่ายอมแพ้ก็พอ
อามฉีดตรงนี้ให้หน่อย
ได้ครับ
อามปิดน้ำก่อนสิใครมาหน้าบ้านก็ไม่รู้ อ้อม มีอะไรหรือเปล่าอาย
ฉันขอยืมเงินแกอีกสักห้าพันได้ไหม
ฉันคงให้ยืมไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะเดี๋ยวสิ้นเดือนฉันคืนให้พร้อมหนี้เก่าไง
อายตอนนี้ฉันก็แย่เหมือนกันบริษัทก็เพิ่งถูกฟ้องล้มละลายไป ฉันไม่มีให้ยืมหรอก
ฮะว่ายังไงนะ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยแกนะ แต่ตอนนี้มันไม่มีจริงๆขอโทษด้วยนะอาย
อืมไม่เป็นไรฉันกลับก่อนแล้วกัน
จ้า
ล้มละลายอะไรข้ออ้างซะมากกว่า ฮัลโหล โอ๊ยฉันบอกว่าไงว่าเดี๋ยวคืนรอก่อนสิ นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าเศรษฐีตกอับ
ใครเหรอพี่
อุ้ย ก็สองคนนั้นไงฉันได้ข่าวมาว่าที่บ้านล้มละลายน่ะมีบ้านใหญ่โตซะเปล่าแต่ไม่มีเงินเลยมาเปิดร้านอาหารตามสั่งตอกต่อยแบบเนี้ย
เหรอ พัดลองไปชิมหน่อยดีกว่าว่าอร่อยแค่ไหน
แล้วแต่แกคนรวยมาเล่นขายของแบบเนี้ยยังไงก็ไม่รุ่งหรอก
กินอะไรดีจ๊ะ
เอากะเพราหมูสับจานนึงครับ
ได้จ้ะ
อ้าว พี่อ้อม พี่อาร์ม ยังไม่เปิดร้านอีกเหรอครับ
ยังจ้ะพี่เพิ่งไปจ่ายตลาดมา
รอแป๊บละกัน เดี๋ยวพี่กับอ้อมจะเร่งเตรียมร้านให้
งั้นเดี๋ยวผมแวะมาใหม่นะ
จ้ะเดี๋ยวพี่ทำให้พิเศษเลย
ครับ
ทั้งสองคนไปจ่ายตลาดมาเหรอจ๊ะซื้อของมาเยอะแยะเลยนะ
ใช่ช่วงนี้ลูกค้าเริ่มเยอะน่ะเลยต้องเตรียมของเยอะหน่อย
อ๋อดีนะอ้อมพอล้มละลายก็ได้มาเปิดร้านอาหารตามสั่งเลย
ในเรื่องร้ายๆมันก็มีเรื่องดีๆเสมอแหละโชคดีที่อาร์มทำอาหารเก่งฉันเลยเปิดร้านนี้ได้
แต่ก็ต้องประหยัดหน่อยนะอ้อมฉันว่าพวกแกซื้อของมาเยอะเกินไปหรือเปล่าถ้าเหลือคงเปลืองเงินแย่
บางอย่างเราก็ซื้อมาตุนไว้อะ
หรอ แต่ก็ดูดีๆหน่อยละกันของบางอย่างอ่ะมันเสียง่ายจะตายแต่ก็ขาดทุนเปล่าๆ
ขอบใจแกมากนะที่แนะนำอ่ะ
จ้ะไม่เป็นไรฉันเห็นพวกแกขายตามสั่งแบบนี้ก็อดสงสารไม่ได้ไม่รู้ว่าจะพอจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่บ้านหรือเปล่า
แค่พออยู่พอกินพวกฉันก็พอใจแล้วแหละ
แกไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมไองั้นฉันขอตัวเตรียมร้านก่อนละกัน
จ้าขอให้ขายดีนะจ๊ะถ้าเตรียมร้านเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะมาอุดหนุนนะ
อาหารที่สั่งได้แล้วจ้า แถมไข่ดาวให้ด้วยนะคะ
อืมขอบคุณครับ
นี่แถมด้วยเหรอ
ของอายรอแป๊บหนึ่งนะ
จ้า
พี่คะหิวหรือเปล่า
อ๋อ หิวครับแต่ เอ่อผมคงไม่มีเงินซื้อครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันให้ฟรี
ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องไหว้ก็ได้ค่ะพี่ตามฉันมาค่ะ เดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวจ้า แฟนฉันทำให้ไปสองมื้อนะคะ
ขอบคุณนะครับ แค่นี้ก็เยอะมากพอละ พอจะประทังชีวิตได้อีกเป็นวันเลย
อย่าพูดแบบนั้นสิคะ ถ้าพี่หิวเมื่อไหร่อ่ะแวะมาที่ร้านฉันได้เลย
สวยแล้วยังใจดีอีก พี่ขอให้น้องขายได้ดีรวยๆเจริญเจริญนะครับ
โห ขอบคุณค่ะพี่
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แจกฟรีแบบนี้เดี๋ยวก็ขาดทุนหมดหรอกอ้อม
ไม่เป็นไรหรอกฉันก็แค่ช่วยเขาเท่าที่ฉันช่วยได้อะ
ทีกับฉันนะไม่ช่วย อ้าวอ้อมอามเก็บของแต่เช้าเลยนะอย่าบอกนะว่าร้านพวกแกเจ๊งแล้วอะ โธ่ฉันก็เตือนแล้วนะว่าขายด้วยแจกด้วยระวังจะขาดทุน
ไม่ต้องห่วงหรอกอายร้านฉันยังไม่เจ๊งหรอกฉันก็แค่เก็บของเพราะว่าจะย้ายร้าน
ย้ายร้าน
ใช่ อ้อมเขาคิดว่าถึงเวลาที่ต้องขยายร้านแล้วอะ
ตายแล้วอ้อมเกินตัวไปหรือเปล่าเดี๋ยวก็ได้เจ๊งจริงหรอก
ฉันคิดมาดีแล้วไม่ต้องมาห่วงเรื่องของฉันหรอก
อะไร
ฉันคืนแน่ๆรอแป๊บหนึ่งสิเงินไม่กี่พันทวงอยู่ได้ แค่นี้นะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเราจะกลับมาตั้งตัวเปิดร้านใหญ่ขนาดนี้ได้
ก็เพราะว่าอ้อมไม่เคยยอมแพ้ไง
อามยังไม่เคยยอมแพ้จะให้อ้อมยอมแพ้ได้ยังไงล่ะ
รีบเปิดร้านกันเถอะ อามรู้สึกว่าวันนี้จะขายดียังไงก็ไม่รู้
สาธุสมพรปากค่ะ
เปิดร้าน
ลูกค้าเยอะจริงๆด้วยวันนี้
เหนื่อยไหมอ้อม
เห็นเงินเยอะแบบนี้ออมก็หายเหนื่อยแล้ว
อ้าวอ้อมปิดร้านแล้วเหรอ
ใช่ วันนี้ลูกค้าเยอะอะเลยปิดเร็ว ไว้ค่อยมากินวันหลังนะแก
ใครบอกว่าฉันจะมากินข้าวร้านแกล่ะฉันแค่แวะมาแสดงความยินดีกับร้านใหม่แกเฉยๆ
อ๋อ ขอบใจมากนะแก
อ้อมอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันมาตั้งนานแล้ว คือช่วงนี้ฉันกำลังลำบากนะอ้อมหมุนเงินไม่ค่อยทัน
ถ้าจะมายืมเงินอ่ะ ฉันให้ไม่ได้หรอกนะอาย
ใช่ ตอนนี้พวกเราก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน เงินพวกนี้ก็เป็นเงินหมุนในร้านทั้งนั้น
เงินแค่ไม่กี่พันแค่นี้ช่วยเหลือกันไม่ได้หรอ ก็นั่นแหละนะพวกแกก็คงกลัวร้านจะเจ๊ง
เฮ้ยไอทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
อาม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้อ่ะ ก็มาจากความเหนื่อยของพวกเราทั้งนั้น ที่ผ่านมาฉันขอบใจแกมากนะอาย ที่ดูถูกพวกฉันมาตลอด จนฉันถีบตัวเองออกมาจากจุดต่ำสุดได้ แต่ถ้าแกทำไม่ได้อย่างพวกฉัน ก็อย่าไปดูถูกคนอื่นเลยดีกว่า
ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกพวกแกนะ
ความไม่ได้ตั้งใจของแกอ่ะอาจจะสร้างบาดแผลให้กับหลายๆคนก็ได้นะ แต่ฉันจะไม่ว่าอะไรแกเลย ถ้าแกจะติเพื่อก่อ
ฉันขอโทษนะพวกแกที่พูดอะไรไม่ทันคิด
ไม่เป็นไร ฉันไม่โกรธแกหรอก
ขอแค่อย่าทำแบบนี้กับคนอื่นก็พอ ส่วนเรื่องเงินน่ะมาปรึกษาพวกฉันได้ แต่คงให้ยืมไม่ได้จริงๆ
อืมฉันเข้าใจ
เชิญค่ะ พัด ไม่เห็นหน้าเห็นตาหลายวันเลยนะ
ช่วงนี้ผมเรียนหนักนะพี่อ้อม ยินดีกับร้านใหม่ด้วยนะครับ
จ้า วันนี้เอาเหมือนเดิมนะ
ครับพี่อ้อม อ้าวพี่ไอเดี๋ยวนี้มาอุดหนุนร้านพี่อ้อมมาเหรอ
อืมก็ร้านอ้อมอร่อยดีนี่
ไม่คิดเลยเนาะว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้
ขอบคุณนะอ้อมที่อยู่สู้ด้วยกันมาตลอด
อ้อมก็ขอบคุณอามเหมือนกันที่ทำให้อ้อมฮึดสู้อีกครั้ง
พ่อค้าแม่ค้ารับออเดอร์หน่อยค่ะลูกค้าหิวแล้ว
จ้ารอแป๊บนึงนะ